นี้คณะปฏิบัติ
ปฏิบัติ อ่า
ก็อย่าง
กี่วันคะปกติที่นี่ปฏิบัติกี่วันคะ
เยอะก็3 วัน 5 วันนะครับ อย่างช่วงนี้มีบวชเข้าพรรษานะครับ
นะคะอ๋อ
ครับบวชก็ประมาณร่วม30 คนนะครับ
เห็นมี BMC มา สถานีพุทธศาสนา อ่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เจ๊จูเรา อันนี้เจ๊ลาตี รออาจารย์ใช่ไหม โอ้อาจารย์ขึ้นมาไหวเหรอ แสดงว่าอาจารย์แข็งแรงอ่ะ เดี๋ยวเก็บภาพเขาให้เราถ่ายรูปไหมเนี่ยพี่ โห คนที่เขามาปฏิบัติธรรมนะคะ ขอประทานโทษ ตอนแรกตกใจอ่ะ สวยมากค่ะ สถานที่ปฏิบัติธรรม บวรธรรมสถาน โอ้โห สถานที่เขากว้างมากเลยอ่ะ ก็บอกคนมานั่งเต็มเลยตอนมาปฏิบัติธรรม
ครับขึ้นมาไม่ไหวก็ลงข้างล่าง
อ๋อ เห็นราตรีเขาให้มา ที่นี่สร้างนานยังคะ
ที่นี่สร้างมาปี51ครับผม
อ๋อ
ครับ
ส่วนมากคนที่เขามาอยู่ ปฏิบัติธรรมกี่วัน
ก็อย่างช่วงนี้บวชเข้าพรรษานะครับก็บางคนบวชเข้าพรรษาบางคนบวช1 เดือนนะครับที่โกนผมบวชนะครับ เมื่อวันที่30เนี่ย โกนผมบวช11ท่านนะครับ
และที่พักที่นี่
ที่พักมีพร้อมครับก็
ตรงไหนฮะเรือนไหนฮะ
อยู่ใต้ถุนข้างล่างนะครับแล้วก็มีห้องแต่ละกุฏิแต่ละหลังด้วย
อ๋อข้างล่าง อ๋อข้างหลังใช่ไหมฮะตรงสวนนาคาธิบดีแล้วป่ะ
ครับผม ครับผมใช่ครับมีกุฏิ
อ๋อ
รองรับอยู่เป็นบางส่วนแล้วก็ใต้ถุนศาลาก็เป็น ที่ญาติธรรมได้บริจาคปัจจัยมาก็ได้สร้างวันที่ห้องพักครับผม
อ๋อ แล้ว
สำหรับผู้มาบวชปฏิบัติ
ส่วนมากเขามาที่นี่เขาก็จะมีทุกอย่างให้เราใช่ไหม หรือเขาต้องเตรียมเสื้อผ้ามาเอง
ครับเสื้อผ้า
ชุดขาว
ถ้าช่วงที่ทั้งช่วงนี้บวชนะครับถ้าใครมีก็นำเข้ามาแต่ช่วงที่
ให้ แต่ถ้าไม่มีทางนี้เรามีให้
ไม่มีก็จริงๆวันที่บวชนะครับก็จะ เราจะบวชเป็นหมู่คณะกันถูกไหมครับก็จะมีเจ้าภาพ
เป็นบวชชีพราหมณ์ใช่ไหมไม่ต้องโกนหัว
ใช่ครับผม มีทั้งโกนหัวและไม่โกนหัวนะครับ
อ๋อ
อย่างวันที่30ที่ผ่านมาเนี่ยมีโกนหัวทั้งหมด11ท่านแล้วก็ไม่ รับศีลแปดนะครับ
แล้ว เขาจะอยู่ นานไหมฮะอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง
บางท่านก็เข้าพรรษาเลยครับ3 เดือนบางท่านบวช1
อ๋อ
เดือนบางท่าน9 วัน 7 วันก็ตามแต่ธุระของแต่ละท่าน
เช้ามาก็มาทำ
ตื่นเช้าครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ไหว้พระสวดมนต์นะครับประมาณตี
กิจวัตร
5 ครับแล้วก็ทำบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครับแบ่งกันทำกับข้าว
จ้ะ อืม
ครับแล้วก็ใส่บาตรพระนะครับเพราะว่าในพรรษาจะมีพระประจำพรรษาเพื่อ
อ๋อ มานี่ใช่ไหมฮะ
สอนธรรม ครับพระก็ประจำอยู่ที่นี่จำพรรษาที่นี่เลยที่นี่ก็เปรียบเสมือนวัดนะครับเพราะว่าที่นี่เรามีต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับที่สมเด็จพระสังฆราชอุทุกามะนะครับ
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นมีต้นอะไรนะคะ ต้นอะไร
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่
ครับที่สมเด็จองค์ตุกามะนะครับองค์นี้ครับท่านได้มาปลูกไว้เมื่อปี51ครับ
เพราะว่าเคยเห็นที่ศรีลังกาและที่พม่าต้น ข้าวพรรษาหรือต้นอะไรฮะ เรียกไม่ถูก
ครับ
ที่มีดอกอยู่ตรงนั้นนะคะต้นใหญ่ๆอะ
อ๋อต้นสาระไหมครับ
เออต้นสาระ
ครับแต่ที่นี่นะครับองค์นี้นะครับที่ว่าท่านได้ปลูกต้น ท่านอาจารย์บวรนะครับได้รับหน่อต้นมะเขือโพธิ์ปี49นะครับแต่ก็ได้ลงดินที่นี่เมื่อปี51นะครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้ใช่ไหมฮะท่านอาจารย์บวร
ครับท่านนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อท่านก็ได้เป็นผู้ก่อตั้งบวรธรรมสถาน
ครับผม
อ๋อโอ้ท่านเก่งเนาะ
ครับที่นี่สมเด็จพระสังฆราชของศรีลังกาทุกพระองค์ครับเริ่มตั้งแต่องค์อุดมะองค์นี้นะครับท่านนี้องค์นี้เลย
อืม
ครับที่ได้เสด็จมาปลูกง่ายนะครับต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ
ต้นศรีมหาโพธิ์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ
อ๋อดีจังเลย
รับจากมือพระองค์ท่านนะครับได้ท่านได้เมตตาได้มาปลูกให้ด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังถ้าใครคิดว่าจะมา
ครับ ที่นี่
สงบ
ถึงไม่มีโบสถ์นะครับแต่เรามีต้นพระศรีมหาโพธิ์พระองค์ท่านบอกว่าที่นี่ก็เปรียบเสมือนวัด
ใช่
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะพี่อยู่นานยังเนี่ย
ก็ ครับผมก็อยู่ ร่วม10 ปีแล้วครับ
อ๋อพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนัทครับผม
คุณนัทนะอ่ะคุณนัทก็อยู่ที่นี่เนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณ
ครับผม
ข้างนอกกันขอบคุณนะคะคุณนัท
ครับผม
มาที่นี่ต้องติดต่อไงฮะคุณนัท
ก็
โทร หรือมาเลย
เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยนะครับด้านล่าง
ไม่ต้องมีนัดก่อนเหรอหรือยังไง
ถ้าเข้ามา กราบมาเลยเข้ามาได้เลยครับแต่ถ้ามาพบครูบาอาจารย์เพื่อขอคำชี้แนะทางธรรมนะครับก็นัดนิดหนึ่งก็ได้ครับผม
ถ้าเขาจะมาบวชล่ะ
มาบวชต้อง
หรือมาบำเพ็ญธรรม
ครับนั้นต้องประสานล่วงหน้าเพื่อหนึ่งเราจะจัดเตรียมสถานที่นะครับ
ถ้าคนเขาอยากจะมาปฏิบัติธรรมสักหนึ่งอาทิตย์ละคะ
นะครับ ก็ได้ครับได้ก็ประสานมาก่อนนะครับหนึ่งว่า
ได้ไหม เบอร์อะไรคะคุณนัท เบอร์เดี๋ยวดูข้างหน้าให้
เดี๋ยว ครับดูข้างหน้านะครับผม
นะคะ ค่ะอันนี้คือความสงบแล้วก็สถานที่ซึ่งพุทธศาสนิกชน ของเราเนี่ยถ้าเรามีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเราสามารถจะมาใกล้กรุงเทพแค่นี้เองบวรธรรมสถานค่ะ เดี๋ยวแนนก็ จะไปพบอาจารย์นะคะสาธุ